ไปปีนภูเขาลูกนู้นกันนะครับภูเขานะครับภูเขาฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งไทยอยู่นี่ข้าวเช้าเรานะครับ หมูยอทอดเหรียญทองนะครับข้าวเหนียวนะครับ อันนี้นะครับก่อนเราจะออกสะพานนะครับเราต้องผ่านเจ้าหน้าที่สุดหล่อก่อนนะครับถึงจะเปิดประตูให้เราได้นะครับ เจ้าหน้าที่ อ๋อนี่ครับชื่อบอยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขณะนี้เราออกจากด่าน Laos มาแล้วนะครับถ้าเลี้ยวขวามือเราจะเข้าท่าแขก18 กิโลนะครับ ส่วนเป้าหมายของเราจะอยู่ซ้ายมือนะครับเราจะออกซ้ายโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ขณะนี้เราออกจากด่านมานะครับเลี้ยวซ้ายมาประมาณ20 โลเราก็จะถึงทางแยกที่จะเลี้ยวไปขุนกองแลงนะครับเราจะเข้าไปอีกประมาณ30 โลนะครับจากแยกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ จุดสังเกตง่ายๆจะมีร้านค้านะครับ แล้วก็มีป้ายเบียร์นะครับนี่ครับ ร้านดอกรักนะครับเนี่ยครับ เราเลี้ยวเข้าไปนี่ประมาณ30 กิโลเราก็จะถึงเป้าหมายของเรานะครับ ฝากติดตาม ด้วยนะครับ ขณะนี้เราเดินทางจากปากทางมา30 กิโลเราก็มาถึง ทางเข้าของขุนกองแลงนะครับก่อนเข้าจะมีพี่เจ้าหน้าที่ทหาร สบายดีไอ้สบายดีสบายดีครับอันนี้คือยังห่างบุคคลภายนอกเข้าเนาะ
แม่น
แม่อันนี้คือเราได้รับขออนุญาตให้เข้ามาแล้วนะครับอันนี้คือจะเป็น ถ้าจะเข้าต้องมาแจ้งพี่เขานะครับถึงจะเข้าได้ถ้าเป็นคนนอกจะไม่ให้เข้ามันครับ เนี่ยนะครับโอเคขอบใจได้เด้อครับผมขอบใจได้ เนี่ยครับจะกั้นเชือกไว้นะครับ โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปเล่น zipline ข้างบนนะครับเพื่อจะไปทดสอบถ่ายทำ มาให้ทางทีมงานนะครับ
เบรกสลิงครับ
นี่เป็นเส้นทางจุดที่2นะครับ เรามาเส้นลัดนะครับ จุดแรกยังไม่เสร็จ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน
ทางขึ้นนะครับ <laughs> จะลื่นใบไม้นิดหน่อย